มาถึงวัดประมาณ
ครอบครัววานิชกุล
เกือบ8 โมงเช้านะครับ จัดได้สวยงามครับ แล้วก็ โรงทาน ภายในวัดเยอะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าโรงทานมีอะไร ผมไล่นับดูแล้วก็ประมาณ เกือบ200 ล้านนะครับ บางร้านแทบไม่มีที่ลงครับ ปีนี้คนเยอะ หลายพันคนครับ โรงทานนี้ก็มาจากจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับมาไกลเลยครับ
แชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจากเวทีมวยลุมพินีนะครับรับเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง นะครับ
กลุ่มแม่บ้านรัตนวดีครับแต่ละหมู่บ้านก็ ชุมชนก็จะ เอาคนมาทำบุญครับพร้อมทั้งจัดโรงทานมาด้วยครับ ได้บุญได้กุศล
เป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง
นี่ก็
อันดับที่
ขนมจีนน้ำยาครับ
คุณประภัยชัยพันธ์ คุณปิยนันท์อิสรวิทย์และครอบครัวอุทิศให้คุณพันพรอิสรวิทย์รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง
นี่ป้าก็
144คุณสิริ
มารอรับข้าวครับสาธุบุญด้วยนะครับผม
เป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง อันดับที่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำ
145คุณสมบูรณ์
โค้กน้ำเป๊ปซี่นะครับ หยิบได้ทุกร้านครับ
อันดับที่ 147 คุณพิไลวันสาพันธ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ
ทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสถึงจะเหนื่อยแต่ก็ อิ่มใจด้วยบุญครับ
นักบุญนักศรัทธา
นี่ก็น่ากินครับ
รับซองกฐินแล้วและก็ที่จับจองแล้วนะครับไว้แล้วนะครับ
ผัดซีอิ๊ว นี่ก็ผมหยิบไป
ที่จองไว้แล้วนะครับได้
กินไป 2 อันแล้วนะครับเนี่ย
เข้ามารับไตร
น้ำเต้าหู้ครับ เต้าหู้นมสดอร่อยมากครับผม
นะครับที่จองไว้กองละ
เย็นชื่นใจ
3,000 นะครับทั้งที่จองไว้แล้วและที่จองมา ได้ แจ้งคณะกรรมการนะครับที่
อันนี้ก็ขนมเด็กๆครับ ขนมโดนัท
กองในการได้เลยนะครับได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับพี่น้อง นักบุญนักศรัทธานะครับ นอกจากนี้นะครับ
น้องๆก็มารับขนมโดนัทด้วยครับ
อันดับที่ ปริปัทมจินดาร้านดูโอเซอร์วิสรับเป็นเจ้าภาพ1 กอง
ไข่เจียวครับ
อันดับที่ 157คุณโอกาส
หลายรสชาตินะครับ ใส่ปูอัด
ปัทนาทิพย์พาสและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ 1 กอง
ทำไข่เจียวมาหลายแผงเลยครับ
อันดับที่รับเป็นเจ้าภาพ3กอง
อันนี้ก็ทอดใหม่เลยนะครับ
อันดับที่
ทอดกันใหม่ๆ กล้วยทอดครับ
159คุณไพเราะคุณสวรักษ์จิตสว่างคุณธัญพัฒน์1กอง
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
อันดับที่ 161 คุณบุญช่วยประจักษ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ1 กอง
นี่ก็ขนมโดนัทเช่นกันครับ ใครอยากหยิบก็ หยิบได้ตามสบายครับ
อันดับที่ 163คุณจักรินบุญเกิดและครอบครัว
นี่ก็เงิน ชาวบ้านที่มาทำบุญพร้อมกับขนมจีน
เจ้าภาพ กอง อันดับที่ 164อุทิศให้แม่ขม้อย
คนมาวันนี้ด้วยความ คิดเดียวกันก็คือมารับบุญนี่ก็แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ แม่ค้าลาบ เห็นบอกว่าอร่อยครับ ลาบข้าวเหนียว
ท่านพระขจรสุเมโท
นี่ก็จะเตรียม กำลังเตรียมมาครับขนมเด็กๆครับ
ลุงกิจแม่สำเภาลุงกิจ
นี่ก็พวกวาฟเฟิลนะครับ นี่อะไรทุกคนเข้าแถวเยอะครับ ขนมจีบใช่ไหมครับเนี่ย ติ่มซำอ๋อ ติ่มซำนี่ก็ ขนมผู้หญิงครับ ขนมชั้น แม่เล่นมุกนิดหน่อย ขนมชั้นครับ ขนมไทยๆครับ นี่ก็ลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มรสเด็ดนี่ก็มะม่วง น้ำปลาหวานครับ นี่ก็ขนมไทยๆเช่นกันครับ เชิญหยิบได้ตามสบาย คนให้ก็ยิ้มแย้ม คนรับก็ยิ้มแย้ม สะดุดตาอยู่ร้านนี้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกครับ โอ้โห สารพัดเส้นเลยครับ คนชอบเส้น เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ คนหนึ่งก็เป็นคนลวกเส้น คนหนึ่งก็เป็นคนตักใส่ คนหนึ่งก็เป็นคนฉีกไก่เตรียมนะครับ นี่กลับมากิน ลาบหมูข้าวเหนียว นะครับ ตักไป ทุกคนก็คอยที่จะหยิบข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวพร้อมลาบแล้วก็ผัก นี่ครับอีกร้านหนึ่งครับ โอ้โห คนใจบุญมาทำกับที่เลยครับ โรตีใส่ไข่
183คุณอดุล
ก็แทบไม่ทันครับนี่ก็
อันดับที่
ลูกชิ้นปิ้งเช่นกันครับ
185คุณนราวิทย์สุริยะพร้อมครอบครัว ครอบครัวสุภานุภาพนะครับรับเป็นเจ้าภาพ หนึ่งกอง
สำหรับใครที่ชอบใส่น้ำจิ้มก็
คุณสุภาพ
น้ำจิ้มรสเด็ดก็ราดไป
รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง อันดับที่188
สะดุดใจอีกตรงนี้ครับ ไม่ทราบว่ามาลงทานเหมือนกันหยิบฟรีไหมครับ ลอตเตอรี่ครับเยอะมากครับ ทำบุญไปด้วยกลับบ้านก็ เอา
คุณอุไรยังทรัพย์ และนายตำรวจ
เลขโชคนะครับใครอยากจะเสี่ยงโชคก็หยิบ ไปได้เลยครับแต่ว่าต้องจ่ายตังค์นะครับร้านแบบนี้
ยังทรัพย์หนึ่งกอง
แหล่งรวมคนขายลอตเตอรี่ครับนี่ก็ เห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ได้เลย
แพ็กเกจสวยงามครับ
อันดับที่193
ชาไม่หวานมาก
รับเป็นเจ้าภาพ
หอมชานี่ก็สลับน้ำอัดลมครับ
ไม่รอเปลี่ยนร่องโบสถ์
นี่ก็โดนัทเช่นกันเตรียม พร้อมกับขนมจีน นี่ก็เตรียมนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณครับผม9 โมงเช้าแล้วครับ ร้านค้ามายังไม่ถึงอีกเยอะนะครับบางร้านมาแล้วก็ไม่มีที่ลงเพราะว่าเขาแปะชื่อไว้ มาสะดุดตรงนี้ครับสวยงามมากครับสำหรับ เงินที่จะมาถวายวัดนะครับนี่ ประดับด้วยเป็นพานพุ่มเลยนะครับ เป็นแบงค์พับสวยงามครับ สวยมากๆครับความคิดที่ดีครับ เห็นไหมครับร้านค้า ยังไม่มาลงอีกเยอะนะครับนน ยาวเหยียดเลยครับ หลังจาก แห่กฐินเสร็จน่าจะเต็มพื้นที่ครับ รถไม่มีที่จอดนะครับรถ หลายร้อยคันนะครับ เต็มพื้นที่การจอดครับ คนนี้ เยอะเต็มไปหมดนะครับนี่ก็ คุณแม่ระเบียบ ไส้กรอกปิ้งฝั่งนี้ไส้กรอกปิ้งอันนี้ก็ ขนมนี่เด็กก็มารอ นี่นะครับ ผัดไทยหอยทอด2 กระทะครับฝั่งโน้น ก็ทอดฝั่งนี้ก็ทอดช่วยกันไปไม่งั้น จังหวะที่คนมานี่ ไม่ทันนะครับ นี่ก็ เตรียมที่จะแห่ กฐิน
รับเป็นเจ้าภาพ1กอง
นี่ขอบคุณลุงสองคนนะครับที่มา
อันดับที่ 213คุณนงนุชพัทราพรอันดับที่
ร่วม ลงทาน
218แพทย์หญิงพงศิริรัตน์
นี่ก็
ละวีวัน
ชงกันสดๆครับ
แพทย์หญิงกฤษณาละวีวันรับเป็นเจ้าภาพ
กาแฟโอวัลติน
กอง
หยิบได้เลย
อันดับที่ 219แพทย์หญิงอัคนิตนลีวันรับเป็นเจ้าภาพ 1 กอง
ทุกอย่าง ในวัด กินได้ทุกร้านครับไม่มีใครขาย
อันดับที่226คุณดวงจิต เลิศธนทรัพย์
ผู้ใหญ่แจ็คนะครับก็มาด้วยครับ
รับเป็นเจ้าภาพ1 กอง
ยังแน่นขนาดนะครับในโรงทาน ผมก็เดินหาของกินไปเรื่อยครับ บางทีก็ นี่ก็มาสะดุด กลุ่มป้าๆยายๆนะครับ3กระทะด้วยกัน หอยทอดนี่ครับ โอ้โหถ้าเพื่อ ผู้ชมได้กินนี่ก็จะหอมนะครับ เสียงดัง แช่แช่เลยนะครับ หอยทอดครับ ป้านี่ก็เตรียม นี่คงเหนื่อยก็ดื่มน้ำไปด้วยครับ กลับแล้ว เพราะว่าเอ็นข้างน้ำสุกไปแล้ว
พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่
เมื่อมาสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเจดีย์ไม่สร้างเพิ่งสร้างเสร็จ
ได้
สวยงามมากครับผม
เศรษฐี
เดี๋ยวจะพาขึ้นไป
สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ดีพละกายมั่งมีทวีคูณนะก็
ข้างบนเจดีย์ครับแล้วก็ จะถ่ายลงมามุมข้างล่างครับ
พี่น้องไม่ประมาทการอย่าตกนะครับในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับพี่น้อง
นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เจดีย์วัดไผ่เหลืองอำเภอ
นักบุญนักศรัทธามาทำบุญวันนี้มากันเยอะนะ
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
นี่ได้บอกว่ารถติดแล้วนะข้างนอกรถเริ่มเข้าวัดไม่ได้แล้ว
บริเวณทางขึ้น ทำด้วยพญานาค
คุณโสพลคุณผลปิ่นจัน
สวยงามครับ คนก็มาถ่ายรูป
และก็บัว นะครับรับเป็นเจ้าภาพ
ในมุมสูงกัน
คุณนางความมีทรัพย์สินนะโอ้คุณแม่
นี่ครับ ตอนนี้ได้ขึ้นมาบริเวณ
โอ้ คุณแม่80แล้วเนี่ยยังแข็งแรงเลยนะเนี่ย
เจดีย์วัดไผ่เหลืองแล้วนะครับ
นี่ประธานองค์กฐินเหมือนกันนะเนี่ยคุณแม่
บริเวณโดยรอบครับ
เข้าไปรับได้ ไปรับได้เลย แต่แม่
บริเวณวิวข้างบนตรงนั้นก็จะเป็นตึกของเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
เดี๋ยวคุณแม่ตุ้มไปประธาน
บ้านผมก็อยู่บริเวณนั้นนะนี่คือ
เดี๋ยวให้เครื่องถือก็ได้
รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับเริ่มจากบางใหญ่ไปถึงเตาปูนครับ นี่ก็กำลังซ้อมเพื่อที่จะรำ หน้ากฐินนะครับ โดยจะมีแคนวงครับ ผมก็จะลงไปข้างล่างดูครับไปดูสเต็ปสิ เป็นแบบไหน มุมข้างบนก็สวยงามไปอีกแบบครับไม่มีโดรน ผมก็เลยใช้วิธีเดิน ขึ้นมาถ่ายมุมสูงครับเพื่อที่จะให้ได้ บรรยากาศภาพที่สวยงามครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างเพราะติดใจในสเต็ปการเต้นของลุงครับนั่นน่ะเอว วับวับ นี่แสดงว่าซ้อมมาดีครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ ปั๊บปั๊บเนี่ยสเต็ปเท้ายังเฉียบขาดครับ ไม่มีเหน็ดเหนื่อย แน่นอนจริงๆครับ ตอนนี้ก็ผู้คนก็เตรียมเข้าไปในบริเวณลานโบสถ์นะครับเพื่อที่จะ แห่กองกฐินครับ หลังจากแห่กองกฐินแล้วก็ จะไปทอดในศาลานี่ก็ ขบวนนางรำเมื่อกี้นะครับ เซิงมาแต่ไกลเลยครับ คนนี่แน่น บริเวณโบสถ์เต็มไปหมดครับ เคยเห็นแต่รถติดวันนี้คนติดครับนี่ครับ เล่นไปสนุกสนานไป โห่ร้องด้วยความยินดีปิติบุญครับ ถึงจะร้อนก็ ไม่มีบ่นว่าร้อน ไม่มีบ่นว่าเหนื่อยครับ สำหรับบางคนก็ถือไม้เห็นไหมครับโทรศัพท์เซลฟี่เลยครับ เพื่อความสวยงาม ได้มุมสูง นี่ครับ บริเวณเจดีย์ที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้ เนื่องจากว่า คนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็มาร่วมทอดกฐินปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับการทอดกฐิน ตั้งขบวน มีโอกาสก็ไปร่วมทำบุญที่วัดนะครับจากใกล้บ้านครับ ขบวนฟ้อนรำของเด็กๆกลองยาวของเด็กนักเรียน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ร้อนหัวครับจะเช็ดเหงื่อไป มาอีกแล้วขบวนเซิร์ง คนกลางสนุกสนานครับ น้องสาวคนสวย น้องเล็กคนนี้ครับนี่ครับเห็นผมอ้าว รำหน่อย นี่มีการจีบมือด้วยครับ ป้าย คนก็แต่งตัวด้วยความสวยงามนะครับเพื่อมางานวันนี้โดยเฉพาะ ตื่นตี 3ตี 4ตี 5นะครับ
นะ ก็ นี่แหละคือแรงศรัทธา
ก่อนกลับ
นะครับที่
ผมก็เหนื่อยมาแล้ว มาดูร้านนี้ก็โอ้โห
พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ถ้าเป็นตองขายนะโอ้ขายดิบขายดีเลยครับ
ถ้าขึ้นไม่หมดนะครับ
ตักไม่หวาดไม่ไหวครับ
ด้านหน้าศาลาการเปรียญตั้ง เก้าอี้เราก็ไม่พอด้วยต้องขออภัยนะ
น้ำมีอะไรมั่งเยอะแยะ ชาเขียว
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ชาไข่มุก
วันนี้มาเยอะจริงๆนะครับน้อมรับผิดนะ
นมปั่น เย็นชื่นใจครับ
ผมเองน้อมรับผิดนะครับท่านเก็บสิ่งดีๆความสบายใจ
โอวัลติน
นะกลับไปบ้านนะครับทำบุญนะด้วยความสบายใจสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับ
เอาอะไรลูก บางอย่างไม่มี ชาเขียวไปก่อน
นะผมเองน้อมรับผิดไว้นะครับแล้วก็จะปรับปรุงนะ
มีพวกสตรอเบอรี่ปั่น
เนื่องด้วยสายทานศรัทธามากันเยอะจริงๆนะ
นมปั่น
นี่เราเรียกว่าต่อให้โรคระบาดยังไงนะขวางกั้นแรงศรัทธาไว้ไม่ไหวนี่นะแต่ถึงยังไงก็อย่าประมาทการอย่าตกก็แล้วกันนะครับ
ชาเขียว สารพัดน้ำครับ นี่ ยังตักไป ปาดไปแวบ
นี่นักบุญนักศรัทธา
ปั๊บ
นะทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นะทุกต้นนะครับให้ท่านนับเช็คยอดจำนวนเงินได้เลยนะ
ตักไป ปาดปั๊บ
แล้วก็ มอบให้กับทางคณะกรรมการที่อยู่ด้านหลังได้
ก่อนกลับครับเข้าไปดู บริเวณศาลาวัดแน่นขนาดไปหมดครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณให้ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ